สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะพาทุกท่านมา ดูเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับ หรือ Soft power เมืองไทยนั่นเองนะครับ ที่ฝรั่งต่างชาตินะครับคอมเมนต์ยกย่องชมเชยว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ น่าอยู่และมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องอาหารนะครับท่านผู้ชม อาหารจะมีรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็มีความสะอาดนะครับ มีอาหารหลายหลากนะครับ แล้วก็ปลอดภัยและมีราคาถูกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ ต่างชาติชอบนะครับ ที่ตรงว่ามีราคาถูกนะครับ ข้อที่สองก็จะเป็น ผู้คนในเมืองไทยเป็นมิตรนะครับ เมืองไทยก็จะเป็นเมืองพุทธนะครับ ชอบช่วยเหลือผู้คนไม่เอาเปรียบใครนะครับ แล้วก็ไทยนี้จะเป็น ประเทศที่รักสงบนะครับ แล้วก็ จะเป็นได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เมืองแห่งรอยยิ้มนะครับ The Land of Smile ครับ ข้อที่สามก็คือ การขนส่งคมนาคมนะครับ สะดวกสบายนะครับ จะมีการขนส่งครอบคลุมไปทุกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ตามนะครับ คือครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยและสบายใจสำหรับผู้ที่มาเที่ยวนะครับ ข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องราคานะครับ ราคาถูกนะครับ เพราะว่าแทบจะทุกอย่างใน ราคาในเมืองไทยนี่ก็คือจะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาในต่างประเทศก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับ หลายๆเท่าเลยแหละ และทำให้ต่างชาตินิยมชมชอบ มาเมืองไทยก็เหมือน เอ่อใช้เงินน้อยลงอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยนิยมกันมา ข้อที่ห้านะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ว่ามีความอิสระเสรีนะครับ เพราะว่าบางประเทศที่อยู่ในประเทศของเขานะครับ ก็ ก็จะมีกฎกติกาต่างๆนะครับทำให้ วางตัวไม่ถูกแล้วก็ไม่อิสระนะครับ พอมาอยู่ที่เมืองไทยก็จะมีความรู้สึกว่า เมืองไทยน่าเที่ยว เพราะว่าอิสระเสรีปล่อยตัวได้ตามสบาย ข้อที่หกซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ชาวต่างชาติก็จะบอกว่า ทะเลเมืองไทยเป็นทะเลสวยนะครับ เมืองไทยก็เป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวครบวงจรทุกอย่างตามที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ การท่องเที่ยวด้วยภูเขาทะเลน้ำตก วัดวาอารามสวยงามนะครับ และมีความปลอดภัยสูงนะครับ ยิ่งทางทะเลนี่ยิ่งติดอันดับ หนึ่งของโลกเลยนะครับ ในอันดับโลกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหตุผลคร่าวๆนะครับ ที่ตาต้าพาเที่ยวยกของชาวต่างชาติที่คอมเมนต์มานะครับ มาหกข้อนะครับ อาจจะมีหลายข้อกว่านี้นะ ท่านใดมีข้อไหนที่ตาต้าพาเที่ยวยังไม่ได้เสนอก็แนะนำมาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตาต้าพาเที่ยว ช่องน้อยๆของตาต้าพาเที่ยวมาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ตาตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่ง ที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟ สว่างสดใส